มาเก็บฝรั่งกันดีกว่า น่าจะสุกแล้ว เพราะว่าถ้าไม่เก็บ รอให้สุกแบบนิ่มเลยเนี่ย แมลงบุกจ้า ได้แล้วแหละ ว้าว แน่นมากจ้า ปึ๊บ โอ้โห ได้มาแล้วนะจ๊ะ ว้าว ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝรั่งกิมจูของเรา อันนี้ก็ค่อยเก็บแล้วกัน ตอนนี้ได้กินประมาณสิบกว่าลูกแล้ว ลูกดกมาก อันนี้อ่ะ อันนี้ก็ดูเหมือนจะได้แล้วนะ อันนี้ก็ดีแล้วนะเนี่ย มา สักนิดนึงปุ๊บ ไว้ล่วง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  เห็นไหมจ๊ะ มาดูสิ ว้าว เลิศ ไม่มีหนอน ผลผลิตวันนี้เก็บได้กี่ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ลูก ออร์แกนิกนะคะ
แม่ตอนหนูแต่งตัวเสร็จหนูเดิน
อ่ะ หม่ำกินแล้วก็อร่อย
แม่ตอนแต่งตอนแต่งตัวเดี๋ยวหนูขอทำบ้างนะ ไปทางนู้นก็ได้แต่แม่ก็บอก